คุณผู้ชมคะข่าวนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบด้วยซ้ำว่าอ้าวมันต้องอย่างนี้ด้วยเหรอ
ครับ ทำไมอ่ะ
แล้วมันเร็วๆนี้แล้วสิบสี่กุมภาพันธ์นี้แล้ว
อะไรอ่ะ
พี่ก๊อฟ
ใจสั่นไปหมดแล้วเนี่ย มันจะสิบสี่แล้วอะไรมิ้ว
ก็มันเหลืออีกไม่กี่วัน
ใช่
แล้วพี่ก๊อฟใช้โทรศัพท์เนี่ยเวอร์ชันอะไรรู้ป่ะของตัวเองอะ
ไม่ไม่รู้
ทั้งแบบ iOS Android อะบางทีเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโทรศัพท์มือถือของเรามันเวอร์ชันอะไรนะ
ให้อัปเดตยังไม่กล้าเลยกลัวเป็นมิจฉาชีพ
ต้องบอกเลยว่าสำหรับใครที่ใช้มือถือระบบ
ครับ
iOS เวอร์ชันต่ำกว่า สิบสี่ และ Android เวอร์ชันต่ำกว่า สิบ จะไม่สามารถใช้แอปพลิเคชันธนาคารผ่านโทรศัพท์มือถือได้แล้วนะคะตั้งแต่สิบสี่
เฮ้ยเรื่องใหญ่
กุมภาพันธ์
เรื่องใหญ่ แต่เดี๋ยวแยกให้ฟังก่อน
เรื่องใหญ่
iOS ก็คือพวก Apple
ใช่ค่ะ
Android คือพวกเอ่อ Samsung Huawei อย่างนี้นะ
Samsung อะไรพวกนี้
คุณผู้ชมจะได้เข้าใจด้วย
ใช่ค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาเปิดเผยเรื่องนี้นะคะบอกว่าสมาคมธนาคารไทยร่วมกับศูนย์ประสานงานความปลอดภัยสารสนเทศภาคธนาคารยกระดับมาตรการความปลอดภัยแอปพลิเคชัน Mobile Banking ของธนาคารทุกแห่งในประเทศไทย
ครับ
ตั้งแต่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไปแอปพลิเคชันธนาคารจะรองรับการใช้งานเฉพาะอุปกรณ์ที่ใช้ระบบปฏิบัติการเวอร์ชั่นขั้นต่ำตามเกณฑ์ที่กำหนดเท่านั้นอย่างที่มิ้วบอกไปค่ะ iOS iPhone iPad อย่างเงี้ยค่ะต้องเวอร์ชั่น สิบสี่ ขึ้นไปนะคะ
อืม
Android Samsung Huawei อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องเวอร์ชั่น สิบ ขึ้นไปนะคะ
โหยากจังเลย
ถ้าต่ำกว่านั้นจะใช้งานแอปพลิเคชันธนาคารไม่ได้นะคะ เป้าหมายก็คือเพื่อความปลอดภัยในการทำธุรกรรมทางการเงินลดความเสี่ยงอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในช่องทางออนไลน์เรื่องของไซเบอร์อย่างเงี้ยค่ะก็เรื่องของโทรศัพท์มือถือที่ระบบมันยังเป็นรุ่นเก่าอยู่มันจะมีช่องโหว่เรื่องของความปลอดภัย
ครับ ครับ
ดังนั้นก็ต้องอัปเดตนะคะแต่คำถามคือบางรุ่นเนี่ยมันไม่สามารถอัปเกรดได้เลยในโทรศัพท์มือถือของตัวเองถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่ามากๆมันจะอัปเดตได้แล้วมันก็สุดแค่ที่รุ่นของตัวเองรองรับได้
ครับ อ่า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  ถูกต้องถูกต้อง
หมายความว่าต้องเปลี่ยนมือถือใหม่นะคะ อันนี้เรื่องจริงค่ะ ถ้ามันรุ่นเก่ามากๆจนไม่สามารถอัปเดตตามเวอร์ชั่นที่ท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาบอกได้อะ
อืม จริง จริง
มันหาทางแก้อื่นไม่ได้เลยนอกจากเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือค่ะ
มีการเตรียมการตรงนี้ไว้ไหมฮะ ว่าสำหรับคนที่แบบเปลี่ยนไม่ได้เขาทำยังไงอ่ะเขาอัพอัพไม่ได้อะ
อืม แล้วโทรศัพท์มือถือมันก็ไม่ได้ถูกๆนะคะ
มันต้องมีการเตรียมเตรียมการรองรับเนอะเหมือนเหมือนเมืองจีนน่ะที่เขาจะให้เปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าทั้งหมดอ่ะเขาก็มีการเตรียมการรองรับด้วยการลดภาษีรัฐบาลเข้ามาช่วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออแต่อันนี้สมมุติว่าไม่มีเงินซื้อมือถือใหม่แล้วมันอัพไม่ได้ทำไง
อืม แล้วอันนี้สำคัญนะคะ จริง ๆ ก็ต้องประชาสัมพันธ์ให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่า
อืม
อย่างเราเองเรายังไม่มั่นใจเลยว่า เอ๊ะ โทรศัพท์มือถือที่เราใช้เนี่ย มัน <chuckles> มัน
จริง
มันเวอร์ชันไหนนะ แล้วเราจะต้องไปดูตรงไหนนะ ว่าเราเวอร์ชันอะไรนะ
ใช่
อา
ทำยังไงดีล่ะ
แล้วก็ต้องอัปเดต
แล้วมันมันอีกสองวันน่ะ <laughs> มันอีกสองวันน่ะ
มันผิดที่เราแหละ เล่าข่าวช้าไป
เหรอ
อืม
ข่าวเพิ่งออกเหรอ
อ้าว ข่าวเพิ่งออก <laughs>
เอาทีมงานแย้งเข้ามาเลยอะ
ว่าจะโทษตัวเองสักหน่อย ผิดที่เราแหละ
ยังไงดีอะ
ให้ข่าวนำเสนอช้า
เอางงเลยงงเลยไปไม่ถูกเลย
คืออย่างรุ่นคุณพ่อคุณแม่เราอะค่ะ บางทีท่านก็ติดกับการใช้โทรศัพท์มือถือรุ่นเก่า
ครับ
ใช้มานาน
อืม
มันชิน มันสะดวก
จริง
จะไปเปลี่ยนรุ่นใหม่หรือไปอัปเดต บางทีท่านก็ทำไม่เป็นหรอก
ผู้ใหญ่นะกดเบอร์โทรโทรเข้าโทรออกใช้แค่นี้โทรศัพท์อะ
ค่ะ อืม
จริงๆ
และทีมงานก็เลยกังวลไงคะ กลัวพ่อแม่โอนเงินมาให้ไม่ได้ค่ะ ใช้แอปมือถือไม่ได้
อ้าว อ๋อประเด็นคือกลัวคุณพ่อคุณแม่ไม่ไม่โอนตังค์ให้เลยเอาข่าวนี้มานี่ถ้าทีมงานเราไม่กลัวเรื่องนี้ข่าวนี้ก็จะไม่ออกมาเหรอ
ค่ะ อืม แต่เรา แต่เราโอนให้พ่อแม่ได้นะคะ
ทำหรือเปล่า
เราแค่รับจากท่านไม่ได้แค่นั้น เอง
ทำหรือเปล่าทำหรือเปล่าพวกคุณต้องทำบ้างนะเออ
อะ แต่ก็เป็นข่าวสำคัญ
จริง
นะคะ เพราะเราก็ยังไม่ทราบ
เนี่ยผู้ใหญ่เชื่อนะเดี๋ยวเห็นข่าวปุ๊บตกใจกันหมดโทรหาลูกหลาน
ค่ะ
แกตรงไหนอะไรยังไงแล้วของฉันใช้ได้ไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
วุ่นวายอ่ะไปอีกสักข่าวหนึ่งอันนี้สั้นๆเลยแบงค์ปลอมหนึ่งร้อยบาทเอ่อไประบาดอยู่แถวแถวที่ไหนเนี่ย
ค่ะ มุกดาหารค่ะ
มุกดาหารนะฮะแม่ค้าเอามาลูบๆดูเอ๊ะเนื้อสัมผัสมันมันแปลกไป
ค่ะ
ก็เลยไปจุ่มน้ำดูชื่นชม
ค่ะ
ไม่มั่นใจปุ๊บจุ่มน้ำถูกต้องแล้ว
ค่ะ
สีออกเลยจ้า
โอ๊ย เหรอคะ
เอาเชิญฮะเนี่ยครับเนี่ยฮะนางบุญนะครับอายุเจ็ดสิบปีครับเป็นแม่ค้าขายผักครับเธอบอกว่าเธอได้รับธนบัตรใบละหนึ่งร้อยบาทมาก็ไม่คิดว่าจะเป็นของปลอมได้มาในโอ้โหดูสิมิว
อุ๊ย
เนี่ยไปจุ่มน้ำมาเนี่ยฮะได้รับมาวันที่เก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาไม่รู้ว่าใครให้มาด้วยเพราะว่าไอ้จังหวะที่ได้เนี่ยเธอบอกช่วงนั้นน่ะคนมาซื้อของเยอะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้สังเกตหรอกนะแต่ว่าพอเอามือเอามือลูบๆอ่ะเฮ้ยมันแปลกๆอ่ะมันไม่เหมือนแบงค์ที่เคยแบบเคยจับมา
อืม
อยากกันนั้นเลยไหนลองจุ่มน้ำหน่อยสิ
ค่ะ
นี่ครับสุดท้ายเป็นแบบนี้เธอก็เลยเอามาลงโซเชียลครับบอกระวังกันหน่อยตอนนี้เจอที่มุกดาหารนะ
อื ม
เออไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะระบาดไปที่อื่นด้วยหรือเปล่าเนี่ยครับ
อืม
แหมมาอีกแล้วแบงค์ร้อยปลอม
ค่ะ ก่อนหน้านี้ก็มีแบงค์พันมีอะไรปลอมกันเต็มไปหมดเนาะ
ใช่
อืม
แบงค์ร้อยนี่ยิ่งใช้ง่ายเลย
ใช่ แล้วบางทีพอเป็นแบงค์ร้อยอะก็ไม่ได้เช็คว่าจริงหรือปลอม เพราะว่ามันไม่ได้แบงค์พันอะเนาะ
ใช่
คนจะเช็คแค่แบงค์พันแบงค์ใหญ่อะแบงค์ร้อยก็อ่ะไม่เป็นไรเก็บเข้ากระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย
จริง คือช่วงที่เขาระบาดอยู่ช่วงหนึ่งอะแบงค์พันอะ
ค่ะ
ก็จะเห็นแม่ค้าก็จะเริ่มแบบมีตรวจสอดส่องนะจริงจังนะแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยดูกันละ
ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ
ระวังกันหน่อยครับ
อืมแล้วเดี๋ยวนี้บางทีไม่ค่อยได้ใช้เงินสดกันแล้วด้วยอะเนาะก็สแกนก็อะไรกันอ่ะคุณผู้ชมคะขออีกสักเรื่องหนึ่งเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ล้ำมากจริงๆ
อืม ครับ
หุ่นยนต์มวยไทยเขาเปิดตัวที่เซินเจิ้นประเทศจีนค่ะกำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก
ฮะ
และนักชกขวัญใจชาวไทยอย่างบัวขาวบัญชาเมฆไปร่วมงานเปิดตัวด้วยนะคะ
อืม
舞台仿佛变成了一个真正的八角笼。大家可以看到，我们的 T 八百也是非常灵活，闪躲。啊，郭球先生也是拳拳到肉啊。我们 T 八百进攻。这人类与机器的融合，这是一次跨越物种的格斗家会晤。我们 T 八百一个连招，郭球先生也是非常的兴奋。
นี่ค่ะ
มิวเขาไม่ได้บังคับด้วยรีโมทใช่ไหม
เขาให้คนบังคับได้ด้วยมันจะมีการแข่งขันหุ่นยนต์ต่อยมวยอะไรแบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็บางทีมันก็ใส่โปรแกรมแล้วเขาก็สามารถทำได้เหมือนคนทุกอย่างเลยอะ
ครับ อ๋อฮะอ๋อฮะ เหรอ
แมนนอยหุ่นยนต์ที่ถูกออกแบบมาให้มีท่าทางการเคลื่อนไหวคล้ายมนุษย์
ครับ
แล้วมันจะมีการแข่งขันแบบนี้เอาหุ่นยนต์มาแข่งกันอะ
อืม
แล้วคนก็ควบคุมบังคับหุ่นยนต์ให้ต่อยมวยกันอะ
โอ้
แล้วมันมีเงินรางวัลสูงสุดอุ้ยสี่ร้อยกว่าล้านบาทอะ
อะฮะ
มีการแข่งขันใช่ไหม
เฮ้ยผมไปเรียนทันไหมอะ
เนี่ย จำนวนเงินสูงสุดสี่ร้อยห้าสิบล้าน
ฮะ จริงดิเหรอ ทันไหมทันไหมไปไปเรียน ทีมงานใส่หัวไม่ทัน หรือไม่ให้ไป <laughs> ไม่ให้ไป
ไปหาหุ่นยนต์มาจากไหนก่อนเราอะมันต้องเป็นหุ่นยนต์ไปแข่งกัน
เหรอ
แต่อันนี้เราทำให้เห็นถึงแบบความแบบล้ำเนาะของเทคโนโลยียุคนี้
จริง แล้วเมื่อกี้ไอ้จังหวะที่เขาเตะบัวขาวอะเตะสวยนะ
ใช่ค่ะ
เตะสวยนะ
บัวขาวของเรานี่อย่างเท่เลยอะแต่มันทำให้สะท้อนว่าเฮ้ยอีกหน่อยก็ไม่ต้องเอาคนไปต่อยมวยแล้วเหรอ
นี่อ่ะเนี่ย จริง
กีฬาต่อยมวยจะเป็นหุ่นยนต์แทนแทนมนุษย์แล้วเหรอ
เหมือนภาพยนตร์เรื่องหนึ่งอ่ะจำได้มาที่ฮิวจ์แจ็คแมนเล่นป่ะ
อ่า
สตีลหรืออะไรสักอย่างอ่ะมันจะเป็นแบบบังคับหุ่นยนต์มาสู้กันอ่ะหุ้ย
ใช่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  อ้าว ตายแล้ว แล้วเดี๋ยวนี้กีฬาอื่นๆ ก็จะเป็นหุ่นยนต์มาแข่งกันแล้วไง วิ่งไงที่เราเคยเล่าข่าวอ่ะ
อืม
คนไม่ต้องไปวิ่งแล้ว
อุ้ย ไม่รู้ยังไงไม่รู้รู้แต่ว่าตอนนี้อิจฉาบัวขาว ไปโชว์ตัวอย่างเงี้ยไม่รู้ได้เท่าไหร่
ใช่ค่ะ มหาศาลค่ะ
เมืองจีนซะด้วย
<laughs> ใช่ค่ะ
โอ้โห
อ่ะ เอาเรื่องลำๆมาให้ดู อืม
พักดีกว่าขอพักไปอิจฉาแป๊บนึง
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวกลับมาครับ
ค่ะ